สาวน้อยพี่พาแล้วจ้ะ
มาแล้วมาแล้วรีบไปซ่อนแล้ว
น้องจ๊ะ พี่มาแล้วจ้ะ เรามาเริ่มกันเลยไหม
นี่ค่ะ ดื่มก่อนนะคะ จะได้เร่าร้อนแล้วก็สนุกไปด้วยกัน
ได้สิครับ Cheers สดชื่นมากเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
ได้ค่ะ
วันนี้พี่มีของเล่นใหม่มาด้วยอ่ะ รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอน
อะไรเหรอคะ
พี่ไม่รู้ว่าหนูเคยหรือเปล่านะ แต่คนที่ทำงานแบบเนี้ย เคยทุกคน รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอน
เออ ยังไม่เคยอะค่ะ แต่ฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ ก็อยากจะลองเล่นดู เพื่อจะตื่นเต้นอย่างที่พี่บอก
ดีเลย งั้นเรามาเริ่มกันเถอะ
โอ๊ย ฉันเจ็บนะคะ ทำเบาหน่อยสิคะ
เอ่อพี่ขอโทษนะ แต่ว่าคนนั้นเรากับน้องเนี่ย พี่จะค่อยๆทำนะ
แล้ว ใส่กุญแจมือแบบเนี้ย ฉันจะทำไงต่อล่ะคะ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกจ้ะ ที่เหลือพี่ทำเอง
เออ แล้ว ตอนที่ทำเสร็จอะพี่จะไขกุญแจมือให้ฉันใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ แต่ตอนเนี้ยพี่ไม่ไหวแล้ว ฮัลโหล ว่าไงวะ ตอนนี้เนี่ย กูกำลังจะขึ้นสวรรค์เลย เออ <laughs> พวกมึงอะไม่ทันกูหรอก งั้น เรามาต่อกันเถอะ
พี่คะ พี่คะ เป็นอะไรคะ พี่ แก เอากุญแจมือออกให้ฉันหน่อย
แล้วเอาไงอะ
ก็หากุญแจไง เร็วๆ
โอเคได้ หาไม่เจอแกทำไงดี
เอองั้นหาเอกสารก่อน
เออได้ เจอแล้วนี่ไง
โอเค แต่ฉันไม่มีกุญแจ ฉันจะทำยังไงดีอะ
เอางี้ละกันทำให้มันตื่นเหมือนมีอะไรกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็คงขายเราเอง
เออ เอางั้นก็ได้ แต่ว่าแกต้องเอาตัวมันอะขึ้นบนตัวฉันก่อนนะ มันจะได้ไม่รู้ว่าเราวางแผนกัน
โอเคได้ หนักเป็นบ้าเลย เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อมันจะตุกติกเราจะได้มีอะไรต่อรองมัน
โอเค
โอเคเรียบร้อย
โอเค
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ผมเมาจนหลับไปเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณเด็ดมากเลยนะคะ ฉันชักจะติดใจแล้วสิ
จริงเหรอครับ แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนโดนวางยาเลยอะ เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยปล่อยด้วย โอ้ยปล่อยว่ามันเป็นใครกันเนี่ย บ่อยดิ ไปกูดูวะไปดิ เฮ้ยนี่มันใครเนี่ย
แกบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกเอากุญแจซ่อนไว้ตรงไหนฮะ
ถ้ามึงเก่งมึงหายเองอยู่วะ
ฉันหาแล้วแต่หาไม่เจอ ถ้าแกไม่บอกอะนะฉันจะเอารูปเนี้ยไปฟ้องภรรยาแก ได้ข่าวว่าแกกลัวภรรยายิ่งกว่าหมาตกน้ำซะอีกไม่ใช่เหรอ เอาไงจะบอกไม่บอกถ้าไม่บอกฉันส่งมา
เอ้ยบอกก็ได้ กุญแจอยู่ตรงเนี้ย
แกซ่อนไว้ตรงนั้นจริงๆเหรอ
จริงเหรอวะถ้าไม่เชื่อลองค้นดูดิ
ไปค้นดูสิ
ค่ะแม่ อี กลิ่นแรงซะด้วย
แกมาปลดกุญแจให้ฉันหน่อยสิแล้วฉันเจ็บหมดแล้ว
ก็ได้
ทีนี้พวกมึงก็มีคนที่อยากได้แล้วรีบปล่อยกูดิ เร็วดิวะ
ทีนี้อ่ะแกจำฉันได้ไหม
ใครวะจำไม่ได้เว้ย
ไป โทรแจ้งตำรวจสิทีนี้ดูมันจะจำเราได้ไหม
ได้ค่ะแม่
เอ้ย เออ เหมือนกู จะจำพวกมึงได้แล้ว เฮ้ย นี่พวกมึงคือ ผู้หญิงสามคนที่ปีที่แล้วเหรอวะ ออกไปซะ ตอนนี้ที่เนี่ยตกขายกันหมดแล้วพวกมึงสามตัวจะไปไหนก็ไปไป
แต่บ้านหลังเนี้ยพวกเราสามคนอยู่มานานแล้วนะ
เรื่องของมึงอีกแก
เอาเอกสารมานะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เฮ้ยมึงทำอะไรวะฮะ พวกมึงสามตัวรีบไปดิ
แม่แม่เป็นไรไหมคะ
แม่ขอโทษนะลูก
เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ เราต้องพาแม่ไปรักษา เราไม่มีเงินเลยนะ
รีบไปดิวะ เร็วดิ
โอ้ไหวไหมคะแม่
นี่มึงรู้ไหม กว่าพวกเราสามคนอ่ะจะอยู่รอดไปถึงทุกวันเนี้ยมันลำบากแค่ไหน
แม่ แม่ไหวไหมคะ
โอ้ไหวไหวไหวลูกไหวสิ
ช่วยเหลือผู้ยากไร้หน่อยค่ะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้หน่อยค่ะ
ไปแม่ช่วยนะลูก ช่วยเหลือพวกเราด้วยนะคะ ช่วยเหลือพวกเราด้วยค่ะ
เออทีนี้ พวกมึงก็ได้ของทุกอย่างแล้วเนี่ยเอกสารมึงก็ได้แล้วเนี่ยบอกกูได้ยัง
ถึงเอกสารจะได้แต่คนผิดก็ต้องรับผิด อันที่จริงอะนะพวกเราสามคนอะก็แจ้งตำรวจไว้แล้วแหละ
เฮ้ยกล้อง ช่วยกูด้วยไอ้สามคนที่มันทำร้ายกูอะ
กูรู้ความจริงหมดแล้ว ขอโทษนะเว้ยเพื่อน กูเป็นตำรวจเนี่ย กูก็ต้องจับคนผิดดิวะ
เฮ้ยไอ้กล้อง เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเว้ยปล่อยกูดิวะ ปล่อยกูวะไป ไปปล่อยกูดิวะไป
ตอนนี้ไปอ่ะเราสามคนไม่ต้องลำบากแล้วนะลูก
ค่ะแม่